อัปเดตสต็อกกลางเดือนมีรถให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย กับโปรโมชั่นเด็ดเดือน สิบเอ็ด ลุ้นรับ iPhone สิบสี่ Pro Max เดี๋ยวมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูกับ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง รุ่นประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด กับราคาพิเศษสุดๆ อยู่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอาใจเครื่อง พันห้าร้อย กับ Toyota Vios สีดำ สีหายากสีดุดัน คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาพิเศษอยู่เพียง สี่แสนเก้าพัน บาท และอีกคันเป็นสีขาวที่สาวๆกำลังมองหากับราคาพิเศษอยู่เพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กับปี สองพันสิบหก ผ่อนสบายๆอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เอาใจรถเก๋งเล็ก Eco Car ห้า ประตูกับ Mitsubishi Mirage คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาพิเศษถูกสุดๆอยู่เพียง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น คันนี้ผ่อนสบายๆอยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้สำหรับขวัญใจ Mitsubishi Attrage คันนี้เป็นเครื่อง พันสองร้อย นะคะ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่ กิโลลิตร เรียกได้ว่าผ่อนสบายๆอยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทกับคันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาพิเศษสุดๆ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอาใจเครื่อง พันห้าร้อย มาแบบแพ็คคู่กับ Toyota Vios โฉมหน้าใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาอยู่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอาใจรถทำงานกับรถ Toyota Revo Smart Cab เป็นเครื่อง สองจุดสี่ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้สีขาวสีที่ดูแลรักษาได้ง่าย รวมรถกระบะแต่งซิ่งพร้อมใช้งานกับ Toyota Revo Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ มีตั้งปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่เลขไมล์เพียงหลักหมื่น แต่งพร้อมซิ่งแน่นอน คันนี้เป็นสีดำสีหายากเป็นตัว Z Edition ราคาพิเศษถูกสุดๆ อยู่เพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับสายซิ่งที่กำลังมองหาสีขาวนะแป๊บก็มีมาให้นะคะ แต่งล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ทั้ง สี่ ล้อ เรียกได้ว่าแต่งสวยมากๆเลย คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็น Smart Cab ราคาอยู่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะแป๊บมีสีที่ดูแลรักษาง่าย คันนี้สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เป็น Toyota Revo Smart Cab ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานก่อนปีใหม่นี้นะคะ รีบเลยจับจองหลังแป๊บเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ออกรถวันนี้เดือน สิบเอ็ด โปรเด็ดจริงๆเลยนะคะ ออกรถลุ้นรับ iPhone สิบสี่ Pro Max ประวัติดีจัดฟรีดาวน์กับราคาพิเศษทุกคัน สนใจแคมเปญดีๆ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สนใจรถภายในร้านที่แป๊บพามารีวิววันนี้ รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า แคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวนะคะ แล้วส่งมาเลยนะคะ สนใจแล้วอย่ามัวรีบโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย